Six Thinking Hat นะครับ เป็นระบบการคิดที่สามารถช่วยในการมองปัญหา ไม่ว่าจากระดับส่วนตัวหรือไปถึงระดับ meeting ก็ตาม บ่อยครั้งนะครับที่พอเวลาเรามองปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว แต่ละคนมีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน เลยทำให้มีการขัดแย้งเกิดขึ้นได้ อาจจะไม่มีฝ่ายไหนผิดก็ได้นะครับ แต่แค่ไม่ได้มองไปในทางเดียวกัน เลยทำให้การแก้ปัญหามันยากขึ้น ไอเดียหลักของ Six Thinking Hats ก็คือ ต้องการให้ทุกคนมองปัญหาไปในทางเดียวกัน ซึ่งเรียกว่า parallel thinking หรือว่าการคิดแบบขนาน ศาสตราจารย์เดโบโนก็ได้เสนอ หก ทางการคิดหลักที่ควรใช้ในการมองปัญหา และเขาสมมุติให้มันเป็นหมวก หก ใบ ที่สามารถเอาขึ้นมาสวมใส่ได้เมื่อต้องการจะใช้มุมมองนั้น หมวกใบแรกก็คือหมวกสีขาว หมวกใบนี้นะครับ จะเน้นแต่ข้อเท็จจริง แล้วก็ตัวเลขเท่านั้น จะไม่ใช้ความรู้สึกใดๆเด็ดขาด คำถามที่จะต้องถามเมื่อสวมหมวกใบนี้ก็คือ เรามีข้อมูลอะไรอยู่ในปัจจุบัน และข้อมูลพวกนี้เชื่อถือได้มากขนาดไหน เราต้องใช้ข้อมูลอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า ความคิดเห็นหรือการคาดเดาจะไม่รวมอยู่ในหมวกสีขาวนี้นะครับ หมวกใบที่สองก็คือหมวกสีแดง หมวกนี้จะเน้นความรู้สึกเป็นหลัก เมื่อสวมหมวกใบนี้แล้ว ทุกคนสามารถใช้ความคิดได้อย่างอิสระ เมื่อบอกว่าใช้อารมณ์ได้นี่ไม่ใช่หมายความว่าจะมาตะโกนใส่คนอื่นนะครับ แต่แค่สามารถบอกให้ทุกคนรู้ได้ว่าตัวเองมีความรู้สึกยังไงในการจะแก้ปัญหานี้ อาจจะรู้สึกไม่แน่ใจ หวาดกลัว หรือว่าอาจจะรู้สึกดีใจ หรือว่าตื่นเต้น อะไรก็ว่าไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนไม่จำเป็นจะต้องมาอธิบายความรู้สึกของตัวเอง แค่บอกมาว่ารู้สึกยังไงก็พอ หมวกใบที่สามก็คือหมวกสีดำ หมวกใบนี้จะเน้นเกี่ยวกับความเสี่ยงในการแก้ปัญหา ง่ายๆก็คือจะมองในทางลบ อาจจะมองว่าทำไมวิธีแก้ไขอาจจะไม่ work หรือว่าจะหากรณีที่แย่ที่สุดที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ แต่อยากจะเน้นว่าการมองในแง่ลบควรจะมาจากข้อเท็จจริงเท่านั้น ไม่ใช่มาจากอารมณ์ หมวกใบที่สี่ก็คือหมวกสีเหลือง หมวกใบนี้นะครับจะมองตรงกันข้ามกันก็คือจะมองในแง่บวกเท่านั้น จะมองโอกาสและผลประโยชน์ที่สามารถจะได้ คำถามที่ควรจะถามก็คือทำไมมันถึงจะ work และต้องทำยังไงให้มัน work และมันจะได้ผลประโยชน์อะไรบ้าง หมวกใบนี้จะคอยดูกรณีที่ดีที่สุดที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ หมวกใบที่ห้าก็คือหมวกสีเขียว หมวกใบนี้จะเน้นไปในทางจินตนาการนะครับ มองความเป็นไปได้ในหลาย ๆ ด้าน สำคัญมาก ๆ นะครับที่ห้ามต่อว่ากัน ไม่ว่าความคิดเห็นมันจะ crazy ขนาดไหนก็ตาม ก็ต้องลองมาคิดนะครับว่ามันมีวิธีการแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้หรือเปล่า มีวิธีการอื่นหรือเปล่า หมวกใบสุดท้ายนะครับก็คือหมวกสีน้ำเงิน หมวกใบนี้จะพิเศษที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะคอยควบคุมระบบการคิดทั้งหมด และจะคอยควบคุมการใช้หมวกแต่ละใบด้วย ส่วนมากหมวกใบนี้ควรจะให้ผู้นำในการประชุมนั้นใช้ เพราะเขาจะเป็นคนคอยตัดสินใจว่าจะต้องใช้หมวกใบไหนตอนไหนและเวลาเท่าไหร่ แล้วก็ควบคุมวินัยในการใช้หมวกนั้นด้วย process ของการใช้หมวกทั้งหกใบนะครับ ควรจะเริ่มต้นจากหมวกสีน้ำเงิน คนที่ใส่หมวกนี้นะครับ จะต้องให้คนอื่นรับทราบว่าประเด็นหรือปัญหาคืออะไร จุดมุ่งหมายที่ต้องการคืออะไร และมีเวลามากเท่าไหร่ จะใช้หมวกใบไหนเท่าไหร่กี่ครั้งก็ได้นะครับ หรือไม่ต้องใช้เลยก็ได้ และให้เวลาแต่ละคนในการใช้หมวกแต่ละใบ หนึ่งถึงสอง นาทีก็พอครับ สุดท้ายก็ปิดด้วยหมวกสีน้ำเงินนะครับ แต่คราวนี้ก็จะต้องมาสรุปทุกอย่างที่ได้มาจากการใช้หมวกทั้งห้าใบ อาจจะเป็นข้อตกลงในการแก้ปัญหา หรือว่าถ้ายังตกลงในการแก้ปัญหาไม่ได้ ก็อาจจะเป็นการดำเนินการ step ต่อไป ที่ยกตัวอย่างมานั้นผมยกตัวอย่างในสภาวะการประชุมที่มีคนหลายๆคนนะครับ แต่จริงๆแล้วเทคนิคนี้ก็สามารถใช้ในการคิดแบบตัวคนเดียวก็ได้นะครับ แต่อาจจะต้องใช้วินัยในการเปลี่ยนความคิดมากขึ้นหน่อย ก็หวังว่าเทคนิคการคิดนี้มันจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับ ถ้ามัน work หรือไม่ work ยังไง หรือว่าเคยใช้มาแล้ว ก็ให้ความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาฟัง ยังไงแล้วถ้าชอบวิดีโอของผมก็ช่วย subscribe like แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าของผมนะครับ ขอบคุณครับ